มากันที่เจโจก่อนบ้างชอบไหมหนุ่มคนนี้
ครับ อืมพัดก็ชอบชอบ
เพราะพัดดูหน้าคล้ายๆเหมือนกันนะ
โอ้ยจริงเหรอครับ
มีเขานะเนี่ยไหนไหนนะโอ้โห
อย่างนี้ มีเขา
มีเขา
มีเขาหรือมีเขาครับผม
<laughs> อันนั้นเลือกเอานะจ๊ะซูมมาใกล้ขนาดนี้ตากล้องเนี่ยโอ้โห
ครับผม ว่าใกล้ไปถอยไปหน่อย
แหม เอามาข่าวของเจโจนะคะ
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวดีที่บอกว่าเขาอาจจะกลับมาเล่นภาพยนตร์แล้วนะคะ ซึ่งไม่ใช่ภาพยนตร์ในประเทศทั่วๆไป แต่เป็นการโกอินเตอร์กันอีกครั้งกับเรื่อง Now You See Me ภาค 2 ค่ะ ใครที่ติดใจผลงานการแสดงในระดับอินเตอร์ของนักร้องหนุ่มชาวไต้หวันเจโจ ตอนนี้มีข่าวดีว่าเขาเตรียมจะมีผลงานหนังฮอลลีวูดอีกครั้งในเรื่อง Now You See Me ภาค 2 หลังจากที่เคยโกอินเตอร์มาแล้วเมื่อปี
He is very passionate about
2011 ในเรื่อง
everything he does.
The Green Hornet นะคะ
He is an actor,
ที่แม้ว่าเรื่องนั้นเนี่ย เจโจจะแสดงฝีมือเป็นที่น่าพอใจ
also a writer and producer, so he knows everything.
แต่ว่าหนังเนี่ยก ลับไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรค่ะโดย นอกจากจะแสดงใน
They come from different backgrounds.
เรื่อง Now You See Me ภาค 2 แล้ว
They are like brothers.
เจโจยังได้แต่งเพลงเพื่อประกอบภาพยนตร์ฮอลลีวูดแนวแอคชั่นคอมเมดี้เรื่อง
In Chinese, we say 兄弟. So Kato,
The Interview ที่มีกำหนดเข้าฉายในช่วงคริสต์มาสปีนี้อีกด้วย
a little bit serious. Brick is funny. So they are balanced.
เรื่องราวใน Now You See Me 2เนี่ยนะ
They are good team.
คะ จะสานต่อเรื่องราวของ
Because Bruce Lee
หนัง thriller สุดมันที่เคยครองใจผู้ชมมาแล้วในปี
played the Kato before. It's a classic. It's a challenge.
2013 ที่เหล่า FBI ยังไม่สามารถจับตัวกลุ่มโจร Four Horsemen ที่ใช้มายากลในการปล้นได้ แต่ในคราวนี้พวกเขาจะยังเจอกับการปล้นที่อันตรายยิ่งกว่าเดิมค่ะ โดยในภาค 2 นี้นะคะ ได้จอห์น เอ็มชูมานั่งแท่นผู้กำกับ และได้ทีมเดิมทั้งเจสซี่ไอเซนเบิร์ก อิสลาฟิชเชอร์ มอร์แกนฟรีแมน เดฟฟรังโก และวูดดี้ฮาร์เรลสันกลับมารับบทเดิม ซึ่งหนังมีกำหนดเข้าฉายในปี 2016 ค่ะ
Your bank was the distraction. Wow, they set up.
Hands where I can see them.
I don't think I heard you correctly. Did you say magicians rob?
You have what we in the business like to call nothing up your sleeve. Because if you did, it means Interpol actually.
ถ้าเกิดเราพูดถึงหนังสองเรื่องที่เขากำลังจะไปเล่นนะครับด้วยเอ้ยอย่างเรื่อง Green Hornet เนี่ยสนุกเหมือนกัน
อ่า ใช่ แต่ว่าดันไม่ดัง
เป็นแบบการจับวายร้ายอะไรแบบนี้แล้วก็ Now You See Me ก็น่าสนใจมากๆเลยภาคสอง
อันนี้ภาคหนึ่งพี่ดูแล้วสนุกสนุก
อ่า ชอบเหมือนกันนะแบบนี้นะครับ